insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชลน่านชี้ อุ๊งอิ๊ง ตัวเชื่อมบ้านหลังใหญ่ หัวใจเดิม ดึงคนเสื้อแดงและนปช.กลับเพื่อไทย อุบเปิดตัวแคนดิเดตนายก นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน กล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ช่วงสมัยเปิดสภา หลังจากเปิดสภาสัปดาห์หน้า คาดว่าจะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างน้อยในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นสองสัปดาห์ หลังจากบรรจุร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง โดยการอภิปรายครั้งนี้เป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายดังนั้นฝ่ายค้านมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยม มั่นใจว่าจะทำให้สสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลยอมรับในเหตุผล ข้อหา ข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายในการอภิปราย ซึ่งหลายพรรคก็อยากทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้นต้องตัดสินใจมาลงคะแนนไม่ไว้วางใจผู้สื่อข่าวถามว่าหมายถึงพรรคเล็กด้วยหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าคาดหมายทุกพรรค ส่วนพรรคไหนจะเห็นอย่างไร จะมีสิ่งปิดกั้นในการแสดงออกหรือไม่ ก็แล้วแต่พรรค ส่วนตัวมองว่าพรรคเล็กมีความเป็นอิสระ เชื่อว่าจะได้เห็นสสที่เห็นแก่บ้านเมือง เมื่อถามถึงกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมนปช.และเครือข่ายประชาชน มองการที่นางสาวแพทองธารชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ชวนคนเสื้อแดงกลับบ้าน จะมีผลต่อการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการที่พรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ ทุกฝ่ายโดยเฉพาะคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยต้องร่วมมือกัน เมื่อดูฐานของคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยไทยรักไทยไปจนถึงพรรคพลังประชาชนเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นเราถูกกระทำ พวกเราถูกแยกสลาย หรือตั้งเงื่อนไขให้มีการแยกสลายไปแต่ละที่แต่ละแห่ง แต่ละคนก็กระจัดกระจายออกไป กลไกที่จะมารวมตัวกันเลยถูกปิดกั้น ดังนั้นครอบครัวเพื่อไทยจึงเชิญคนที่มีแนวคิด มีวิธีการที่ต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงมาร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้ง เมื่อถามว่าการให้คนเสื้อแดงกลับมาอีกครั้งจะเป็นการสร้างความขัดแย้งหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านยืนยันว่าไม่ได้ใช้คำว่าเสื้อแดง ความเป็นนปช.ก็ยังติดตัวพวกเขา แต่เมื่อมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยก็ชวนมาสมัครสมาชิกพรรคมาเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านระบุว่าความเป็นครอบครัวเพื่อไทยมีการแสดงออกทางสิทธิเสรีภาพทางการเมืองมากกว่าเป็นนปช.ที่มีข้อจำกัดมากกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่าการลงพื้นที่ของนางสาวแพทองธารถือเป็นการหยั่งเชิงหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านยืนยันว่าไม่ได้เป็นการหยั่งเชิง แต่เป็นการประกาศตัวว่าจะมาทำงานในพรรคเพื่อไทย โดยเข้ามาแบบเปิดเผย โปร่งใส และตรวจสอบได้ในนามสมาชิกพรรค ทำงานดูแลนโยบาย ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญของพรรคนอกจากนี้การเข้ามาของนางสาวแพทองธารยังเป็นจุดเชื่อมโยงตามที่บอกว่าบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม หัวใจเดิมคืออุดมการณ์ที่ร่วมงานตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย ดังนั้นนางสาวแพทองธารจึงเป็นจุดเชื่อมให้ทุกฝ่ายสามารถร่วมมือกันได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ